ม่จ๋ามักค่ะแม่จ๋าแซ่บแซ่บน้องพาขวัญติดใจเด้อค่ะนี่ นี่จ้าเฮาก็สิชุบกันไปแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ที่เฮาปั่นไว้เนาะค่ะเป็นชิ้นๆน่ะลงไปได้เลย ทอดให้เหลืองกรอบเนาะค่ะเนาะสองข้างเด้อค่ะ นี่ค่ะแม่จ๋าก็สิเฮ็ดชุบไข่แล้วเฮาก็สิเอาลงทอดอีกรอบนึงค่ะ ข้าวจี่เฮาสิบ่แข็งเด้อค่ะเพราะว่าเฮาชุบไข่แล้วข้าวสินิ่มไปเลยค่ะเพราะเอามาทอดรอบสองเนาะ นี่เนาะค่ะ ตอกไข่ไปเลยค่ะสองหน่วยแล้วก็ใส่ผงปรุงรสเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่ไผมักแบบใดเด้อค่ะเหลืองอร่อยๆแบบนี้เลยค่ะ ที่เฮาปั่นไว้เนาะค่ะเป็นชิ้นๆน่ะลงไปได้เลย ทอดให้เหลืองกรอบเนาะค่ะเนาะสองข้างเด้อค่ะ นี่ค่ะแม่จ๋าก็สิเฮ็ดผ้าไผกินแบบใดก็ใส่แบบนั้นเนาะแม่จ๋าเฮ็ดกินแบบนี้เนาะค่ะก็ใส่แบบนี้เนาะ ตีไข่ให้แตกรอชุบข้าวจี่กันเลยค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋ามาค่ะคลิปนี้มาพ้อกันกับแม่จ๋าคือเก่าเนาะค่ะนี่คือเมนูของแม่จ๋ากับน้องผ้าขวัญเนาะค่ะเนาะ แล้วค่ะ นี่แม่จ๋าก็พร้อมกินแล้วหิวแห้งกันเด้อค่ะตอนนี้เนาะ ขอบคุณค่ะค่ะ นี่แม่จ๋าก็พร้อมกินแล้วหิวแห้งกันเด้อค่ะตอนนี้เนาะ ขอบคุณค่ะ นี่จ้าเหลืองอร่อยแบบนี้ล่ะค่ะแบบแซ่บเด้อค่ะเด้อลองเบิ่งเด้อค่ะผู้ใดบ่คันเคยเฮ็ดกินเนาะก็ลองเบิ่ง เด้อค่ะ นี่แม่จ๋าก็พร้อมกินแล้วหิวแห้งกันเด้อค่ะตอนนี้เนาะ ขอบคุณค่ะค่ะ นี่แม่จ๋าก็พร้อมกินแล้วหิวแห้งกันเด้อค่ะตอนนี้เนาะ ขอบคุณค่ะที่เฮาปั่นไว้เนาะค่ะเป็นชิ้นๆน่ะลงไปได้เลย ทอดให้เหลืองกรอบเนาะค่ะเนาะสองข้างเด้อค่ะ นี่ค่ะแม่จ๋าก็สิเฮ็ดเนาะค่ะ พอดีไข่กับเบิดพอดีข้าวเหนียวกับพอดีเลยเป๊ะเลยค่ะ เนี่ยจ้ะก็สิประมาณนี้เนาะค่ะนี่คือสุกเรียบร้อยเนาะค่ะพร้อมกินแล้วเด้อ ข้าวจี่ทอดเนาะค่ะเนาะเมนูวันนี้เนาะค่ะ นี่จ้า พอน้ำมันเฮาฮ้อนเฮาก็เอาเข้าแม่จ๋ามักค่ะแม่จ๋าแซ่บแซ่บน้องพาขวัญติดใจเด้อค่ะนี่ นี่จ้าเฮาก็สิชุบกันไปแบบนี้เนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะ ตอกไข่ไปเลยค่ะสองหน่วยแล้วก็ใส่ผงปรุงรสเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่ไผมักแบบใดเด้อค่ะ นี่แม่จ๋าก็พร้อมกินแล้วหิวแห้งกันเด้อค่ะตอนนี้เนาะ ขอบคุณค่ะ ก็เฮ็ดจนว่าครบหกชิ้นล่ะค่ะชุบไข่ไปเรื่อยๆไข่สองหน่วยข้าวเหนียวหกชิ้นแม่จ๋า กาไว้ก็สิพอดีกันล่ะ ข้าวจี่ทอดเนาะค่ะเนาะเมนูวันนี้เนาะค่ะ นี่จ้า พอน้ำมันเฮาฮ้อนเฮาก็เอาเข้า เหลืองอร่อยๆแบบนี้เลยค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามาค่ะคลิปนี้มาพ้อกันกับแม่จ๋าอีกคือเก่าเนาะค่ะนี่คือเมนูของแม่จ๋ากับน้องผ้าขวัญเนาะค่ะเนาะ ข้าวจี่ทอดเนาะค่ะเนาะเมนูวันนี้เนาะค่ะ นี่จ้า พอน้ำมันเฮาฮ้อนเฮาก็เอาเข้าไว้ให้เย็นก่อน นี่จ้าถ้าเฮาเสร็จเรียบร้อยก็สิประมาณนี้เนาะค่ะแม่จ๋าก็สิไปชุบไข่เด้อที่นี่ ชุบไข่ที่แม่จ๋าอันเตรียมไว้เนาะค่ะนี่ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะเอาทำข้าวจี่กันเลยค่ะข้าวจี่ทอดเนาะค่ะเมนูเช้านี้ของแม่จ๋ากับน้องผ้าขวัญเนาะ นี่ค่ะข้าวเหนียวเฮามีเป็นกระติบ เฮ็ดเป็นชิ้นเป็นชิ้นแบบ สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋ามาค่ะคลิปนี้มาพ้อกันกับแม่จ๋าอีกคือเก่าเนาะค่ะนี่คือเมนูของแม่จ๋ากับน้องผ้าขวัญเนาะค่ะเนาะ แล้วค่ะ พอดีไข่กับเบิดพอดีข้าวเหนียวกับพอดีเลยเป๊ะเลยค่ะ เนี่ยจากก็สิประมาณนี้เนาะค่ะนี่คือสุกเรียบร้อยเนาะค่ะพร้อมกินแล้วเด้อเอาทำข้าวจี่กันเลยค่ะข้าวจี่ทอดเนาะค่ะเมนูเช้านี้ของแม่จ๋ากับน้องผ้าขวัญเนาะ นี่ค่ะข้าวเหนียวเขามีเป็นกระติบ เฮ็ดเป็นชิ้นเป็นชิ้นแบบ ก็เฮ็ดจนว่าครบหกชิ้นล่ะค่ะชุบไข่ไปเรื่อยๆไข่สองหน่วยข้าวเหนียวหกชิ้นแม่จ๋า กาไว้ก็สิพอดีกันเนาะ นี่จ้าเหลืองอร่อยแบบนี้ล่ะค่ะแบบแซ่บเด้อค่ะเด้อลองเบิ่งเด้อค่ะผู้ใดบ่คันเคยเฮ็ดกินเนาะก็ลองเบิ่ง แต่เราทำข้าวจี่กันเลยค่ะข้าวจี่ทอดเนาะค่ะเมนูเช้านี้ของแม่จ๋ากับน้องผ้าขวัญเนาะ นี่ค่ะข้าวเหนียวเขามีเป็นกระติบ เฮ็ดเป็นชิ้นเป็นชิ้นแบบค่ะ นี่แม่จ๋าก็พร้อมกินแล้วซั่นหิวแห้งกันเด้อค่ะตอนนี้เนาะ ขอบคุณค่ะชุบไข่แล้วเฮาก็สิเอาลงทอดอีกรอบนึงค่ะ ข้าวจี่เฮาสิบ่แข็งเด้อค่ะเพราะว่าเฮาชุบไข่แล้วข้าวสินิ่มไปเลยค่ะเพราะเอามาทอดรอบสองเนาะชุบไข่แล้วเฮาก็สิเอาลงทอดอีกรอบนึงค่ะ ข้าวจี่เฮาสิบ่แข็งเด้อค่ะเพราะว่าเฮาชุบไข่แล้วข้าวสินิ่มไปเลยค่ะเพราะเอามาทอดรอบสองเนาะแม่จ๋ามาค่ะแม่จ๋าแซ่บแซ่บน้องพาขวัญติดใจเด้อค่ะนี่ นี่จ้าเฮาก็สิชุบกันไปแบบนี้เนาะค่ะเนาะ แม่จ๋าก็สิใส่ไข่หกไอ้สองหน่วยเด้อค่ะหกชิ้นเด้อค่ะไผกินแบบใดก็ใส่แบบนั้นเนาะแม่จ๋าเฮ็ดกินแบบนี้เนาะค่ะก็ใส่แบบนี้เนาะ ตีไข่ให้แตกรอชุบข้าวจี่กันเลยค่ะน้องผ้าขวัญเองค่ะแม่จ๋าก็สิเฮ็ดประมาณหกชิ้นเนาะค่ะเนาะ พอดีกินแม่กับลูก กระบวนพอดีกินหรอกค่ะเหลือเลยล่ะเพราะว่าก็หลายเนาะค่ะหกชิ้น ชุบไข่แล้วเฮาก็สิเอาลงทอดอีกรอบนึงค่ะ ข้าวจี่เฮาสิบ่แข็งเด้อค่ะเพราะว่าเฮาชุบไข่แล้วข้าวสินิ่มไปเลยค่ะเพราะเอามาทอดรอบสองเนาะค่ะไผกินแบบใดก็ใส่แบบนั้นเนาะแม่จ๋าเฮ็ดกินแบบนี้เนาะค่ะก็ใส่แบบนี้เนาะ ตีไข่ให้แตกรอชุบข้าวจี่กันเลยค่ะประมาณนี้เนาะทอดประมาณนี้ล่ะค่ะ พอเหลืองแล้วเฮาก็เอาออกไปเนาะค่ะพัก ข้าวจี่ทอดเนาะค่ะเนาะเมนูวันนี้เนาะค่ะ นี่จ้า พอน้ำมันเฮาร้อนเฮาก็เอาเข้าแม่จ๋ามักค่ะแม่จ๋าแซ่บแซ่บน้องพาขวัญติดใจเด้อค่ะนี่ นี่จ้าเฮาก็สิชุบกันไปแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ไว้ให้เย็นก่อน นี่จ้าถ้าเฮาเสร็จเรียบร้อยก็สิประมาณนี้เนาะค่ะแม่จ๋าก็สิไปชุบไข่เด้อที่นี่ ชุบไข่ที่แม่จ๋าอันเตรียมไว้เนาะค่ะนี่ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะค่ะ นี่แม่จ๋าก็พร้อมกินแล้วซั่นหิวแฮงกันเด้อค่ะตอนนี้เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋ามาค่ะคลิปนี้มาพ้อกันกับแม่จ๋าคือเก่าเนาะค่ะนี่คือเมนูของแม่จ๋ากับน้องพาขวัญเนาะค่ะเนาะ นี่จ้าเหลืองอร่อยแบบนี้ล่ะค่ะแบบแซ่บเด้อค่ะเด้อลองเบิ่งเด้อค่ะผู้ใดบ่คันเคยเฮ็ดกินเนาะก็ลองเบิ่ง แต่เหลืองอร่อยแบบนี้เลยค่ะ ที่เฮาปั่นไว้เนาะค่ะเป็นชิ้นๆน่ะลงไปได้เลย ทอดให้เหลืองกรอบเนาะค่ะเนาะสองข้างเด้อค่ะ นี่ค่ะแม่จ๋าก็สิเฮ็ดที่เฮาปั่นไว้เนาะค่ะเป็นชิ้นๆน่ะลงไปได้เลย ทอดให้เหลืองกรอบเนาะค่ะเนาะสองข้างเด้อค่ะ นี่ค่ะแม่จ๋าก็สิเฮ็ดปะ ข้าวจี่ทอดเนาะค่ะเนาะเมนูวันนี้เนาะค่ะ นี่จ้า พอน้ำมันเฮาร้อนเฮาก็เอาเข้าแม่จ๋ามักค่ะแม่จ๋าแซ่บแซ่บน้องพาขวัญติดใจเด้อค่ะนี่ นี่จ้าเฮาก็สิชุบกันไปแบบนี้เนาะค่ะเนาะ เหลืองอร่อยแบบนี้เลยค่ะ ข้าวจี่ทอดเนาะค่ะเนาะเมนูวันนี้เนาะค่ะ นี่จ้า พอน้ำมันเฮาร้อนเฮาก็เอาเข้า แม่จ๋าก็สิใส่ไข่หกไอ้สองหน่วยเด้อค่ะหกชิ้นเด้อ นี่จ้าเหลืองอร่อยแบบนี้ล่ะค่ะแบบแซ่บเด้อค่ะเด้อลองเบิ่งเด้อค่ะผู้ใดบ่คันเคยเฮ็ดกินเนาะก็ลองเบิ่ง แต่ที่เฮาปั่นไว้เนาะค่ะเป็นชิ้นๆน่ะลงไปได้เลย ทอดให้เหลืองกรอบเนาะค่ะเนาะสองข้างเด้อค่ะ นี่ค่ะแม่จ๋าก็สิเฮ็ด สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋ามาค่ะคลิปนี้มาพ้อกันกับแม่จ๋าคือเก่าเนาะค่ะนี่คือเมนูของแม่จ๋ากับน้องพาขวัญเนาะค่ะเนาะ เราเหลืองอร่อยแบบนี้เลยค่ะ เหลืองอร่อยแบบนี้เลยค่ะ แม่จ๋ากะสิใส่ไข่หกไอ้สองหน่วยเด้อค่ะหกชิ้นเด้อ ข้าวจี่ทอดเนาะค่ะเนาะเมนูวันนี้เนาะค่ะ นี่จ้า พอน้ำมันเฮาร้อนเฮาก็เอาเข้าแม่จ๋ามักค่ะแม่จ๋าแซ่บแซ่บน้องพาขวัญติดใจเด้อค่ะนี่ นี่จ้าเฮาก็สิชุบกันไปแบบนี้เนาะค่ะเนาะ แม่จ๋าก็สิใส่ไข่หกไอ้สองหน่วยเด้อค่ะหกชิ้นเด้อค่ะไผกินแบบใดก็ใส่แบบนั้นเนาะแม่จ๋าเฮ็ดกินแบบนี้เนาะค่ะก็ใส่แบบนี้เนาะ ตีไข่ให้แตกรอชุบข้าวจี่กันเลยค่ะ แม่จ๋าก็สิใส่ไข่หกไอ้สองหน่วยเด้อค่ะหกชิ้นเด้อ นี่จ้าเหลืองอร่อยแบบนี้ล่ะค่ะแบบแซ่บเด้อค่ะเด้อลองเบิ่งเด้อค่ะผู้ใดบ่คันเคยเฮ็ดกินเนาะก็ลองเบิ่ง แต่เราทำข้าวจี่กันเลยค่ะข้าวจี่ทอดเนาะค่ะเมนูเช้านี้ของแม่จ๋ากับน้องพาขวัญเนาะ นี่ค่ะข้าวเหนียวเฮามีเป็นกระติบ เฮ็ดเป็นชิ้นเป็นชิ้นแบบแม่จ๋ามักค่ะแม่จ๋าแซ่บแซ่บ